เฮ้ย ถ้าเรายังจะมาทำงานแบบนี้อยู่ ว่าอนาคตเนี่ยคงไม่สวยแน่เลยวะ ทำไงดีวะ ไปเปลี่ยนสายงานวะ เออพี่ครับคือผมอยากมีอาชีพที่มั่นคงเหมือนพวกพี่อะครับต้องทำไงบ้างครับหรือว่าต้องเรียนจากที่ไหนบ้างครับ
อ๋อ นี่ไง พี่เรียนโรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาล หลักสูตรผู้ช่วยการพยาบาล แถมตอนนี้ยังมีทุนเรียนฟรีด้วยนะ
แล้วคือตอนนี้อะผมทำงานอยู่ไม่สามารถไปเรียนได้นะสิครับมีทางหรือว่าพอจะมีทางอื่นให้ผมได้หรือเปล่าครับ
พอดีเลย ตอนนี้มีทุนเรียนออนไลน์ สามารถทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยก็ได้
แล้วอย่างนี้อะผมสามารถสอบถามรายละเอียดหรือสมัครเนี่ยจากช่องทางไหนบ้างเหรอครับ
นี่ไงสามารถเข้าไปดูที่เพจโรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลได้นะ หรือสอบถามที่ครูโดยตรงได้เลยนะ
โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาล สำหรับใครที่อยากจะเรียนผู้ช่วยการพยาบาล แต่ไม่สามารถมานั่งเรียนที่โรงเรียนได้ ทางโรงเรียนจึงได้มีหลักสูตรออนไลน์ สามารถเรียนได้ทุกที่ในราคาเพียง สองหมื่น บาท ในหลักสูตรเพียง สาม เดือน ฝึกงาน สาม เดือน จบมารับประกันงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเงินเดือนที่มั่นคง มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ ขอบคุณครับ